นะครับแป๊ะซะปลานิลนะครับผม พูดมาบายไรกับน้ำจิ้มซีฟู้ด รสเด็ด มีลวกครับผมแล้วก็นี่ฮะ ผักครับ โอเคครับผมเริ่มได้เลยครับจัดไปครับ เมนูวันหยุดอีกแล้ว FC เนื้อปลานิลครับ ส่วนน้ำจิ้มนี่ก็จะเป็นแบบเข้มข้นนะครับ แบบตักนี้เลยฮะเห็นไหม นี่ฮะแล้วก็มาใส่กับอย่างนี้ ขออนุญาตใช้มือครับ FC ครับได้บรรยากาศกันเยอะ เนื้อปลา น้ำจิ้ม ดูใกล้ๆครับ อย่าว่ากันนะครับผม FC ใช้มือมันได้บรรยากาศกว่าครับกินแล้วมันอร่อยกว่ากันเยอะ ในส่วนน้ำจิ้มนี่ก็จะใส่ถั่วลิสงลงไปนิดนึงครับก็จะออกมันๆนิดนึง อร่อยครับ ในส่วนของแป๊ะซะนี่นะครับปลาเราจะไม่ได้ใส่เกลือหรืออะไรเลยนะครับเราจะล้างให้สะอาด แล้วก็ มีตะไคร้นะครับ ตะไคร้ดับกลิ่นคาวนิดนึงยัดไปตรงที่ พุงเขาที่แม่ค้าเขาปาดไว้ให้นะครับแล้วก็ยัด แล้วก็ล้างปลาให้สะอาดแล้วก็ยัดแล้วก็นึ่งเลยครับโดยที่ไม่ต้อง ใส่เกลือหรืออะไรนะเพราะว่าแป๊ะซะนี่เขาจะใช้ความสดของปลานะครับนึ่งแล้วก็ทำน้ำจิ้มที่ เป็นซีฟู้ด บางคนก็ ใส่ถั่วลิสงบางคนก็ไม่ใส่นะครับแต่รสชาติก็คือเน้นที่ เปรี้ยวหวานมัน หรือเปรี้ยวหวาน นะฮะก็จะมีเค็มนิดนึงนี่คือความอร่อยของน้ำจิ้มนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าใครจะชอบเหมือนผมหรือเปล่านะครับปลานิลเนี่ยผมว่าตรงที่มันอร่อยที่สุดคือตรงที่พุงเขาใต้พุงลงมาเนี่ย มันจะมันนิดนึงติดมันอร่อยมากครับ ผมจะชอบตรงที่ตาแล้วก็แก้มเขา แล้วก็ใต้พุง เนี่ยคือตัวดับกลิ่นคาวครับที่ใส่พุงเวลาที่แม่ค้าเขาปาดนะครับ ถ้าเราสั่งเขาว่าจะเอาไปต้มหรือไปนึ่งเขาก็จะทำให้ถ้าไปนึ่งเขาจะผ่าตรงท้องแล้วก็เอาไส้เอาขี้ออกแล้วก็จะบั้งให้เรา นะเราก็ซื้อตะไคร้มายัด ท้องเขา หลังจากที่เราล้างเขาสะอาดๆแล้วก็เราก็ยัดท้องเขา โอเคครับ เดี๋ยวผมจะกินคำนี้แล้วผมจะปิดคลิปนะครับ FC เพราะว่าคลิปมันจะยาวไปครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตรงไหนที่ผมบอกว่ามันอร่อยและที่ผมชอบ นี่ฮะ FC ฮะ ตรงที่พุงเขาอะครับใต้พุงเขาเนี่ย มันจะมีมันติดนิดนึงเดี๋ยวผมให้ดูอีกฝั่งเห็นไหม เนี่ยมันครับใต้พุงเขา ตรงนี้คือตรงที่ผมชอบมากแล้วก็อร่อยมาก เดี๋ยวผมจัดคำนี้แล้วผมจะปิดคลิปครับ FC จัดไป โอ้ยทำลายไหล